สวัสดี你好ค่ะทุกคนวันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วไปเจอสิ่งนี้ค่ะทุกคนนั่นก็คือลูกตาลนะคะ ลูกตาลมาจากเมืองไทยนะคะ มาวางขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในสิงคโปร์ค่ะทุกคนใส่ถุงแพ็คมาวางขายแบบนี้เลยนะคะใครคิดว่ามาอยู่เมืองนอกเมืองนาจะไม่ได้กินของไทยๆนะคะ
ก็ ใคร
คิดผิดเด้อสิงคโปร์มีขายทุกอย่างค่ะ ฉะนั้นแล้วใครที่จะมาอยู่สิงคโปร์นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอดหรือว่าจะหาของไทยอาหารไทยกินยากนะคะ เพราะว่าที่นี่มีขายแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ ที่เป็นของไทยๆ แล้วก็ import มาจากเมืองไทยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขอแค่คุณมีรายได้เพียงพอที่จะมาอาศัยอยู่ในสิงคโปร์นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีว่าในสิงคโปร์ค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะคะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ และนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่ตัวดิฉันชอบมากเลยนะคะ ก็คือน้ำกะทิแบบถุงนะคะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นน้ำกะทิสดนะคะ เพราะว่าเขามาวางไว้ตรงที่แช่เย็น หรือถ้าใครอยากจะทำขนมหวานนะคะ เขาก็มีมะพร้าวขูดมาวางขายเหมือนกันค่ะ ก็เป็นแบบสำเร็จมาวางขายให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ล่าสุดก็ลืมไปแล้วนะคะ ว่ากระต่ายขูดมะพร้าวหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าไม่ได้ใช้น้องมานานมากแล้วนะจ๊ะสำหรับกะทิสดก็มีมากมายหลายรูปแบบให้เราเลือกได้เลยนะจ๊ะ แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหน ส่วนตัวก็ยี่ห้อนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะสำหรับแกงกะทิรู้สึกว่าแบบนี้จะเข้มข้นกว่าอร่อยกว่าแบบกล่องเยอะเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะสดใหม่กว่า